วันนี้ มาส่งงาน ระบบออนกริด 5 กิโลวัตต์ ระบบไฟ 220 ครับ 3 ชุด ดันในระบบ 3 เฟสแต่ดัน ซิงเกิลไปเฟสใครเฟสมันครับ 3 ตัว ตัวละ 5 กิโลวัตต์ ใช้เป็นของโซฟา 5K ครับ แผง 440 วัตต์ mono half cell ชุดละ 14 แผ่นครับผม 3 ชุด 14 แผ่นเป็น 7 แผ่น 2 string ครับ ใครสนใจลดค่าไฟ ห้างร้านร้านค้าต่างๆ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับผม ตอนนี้ลดค่าไฟ ได้เดือนละประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับผม เป็นอย่างต่ำนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับผม 0828486346 ครับ